สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะก็ขออวยพรให้บริษัท พี เอ็น เค โกลบอล นะคะ ครบรอบ สาม ปีแล้ว ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พนักงานและทีมงานทุกคนมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ เฮงเฮงปังปังตลอดไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมน้องเอสกันพงศ์นะครับช่องเจ็ดครับผมทราบมาว่ายอดขายทะลุเป้าเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับขอให้ยอดขายทะลุเป้ายิ่งๆขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาว พี เอ็น เค นะคะ ก็วันนี้วรุณีสุทธิสวัสดิ์นะคะ มาอวยพรให้บริษัท พี เอ็น เค ฉลองครบรอบ สาม ปี และทำกำไรพันล้านในเร็วๆนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไทยธนาวุฒินะครับ ขอแสดงความยินดีบริษัท พี เอ็น เค โกลบอล นะครับ ครบรอบ สาม ปี ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สมาชิก พี เอ็น เค ทุกท่านนะครับ ผมเอิร์ธณัฐนันท์คุณวัฒน์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับยอดขาย คิดว่าต่อจากปีนี้ก็ต้องมากขึ้นมากขึ้นเป็นร้อยเท่าทวีคูณอย่างแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับ ผมเต้ทัศพงศ์พงศทัศน์ครับ
ฉลองครบรอบ สาม ปีกับ พี เอ็น เค Global นะฮะ
ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานนี้ครับ
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา บริษัท พี เอ็น เค โกลบอล จำกัด บริษัทธุรกิจเครือข่ายขายตรง ที่ได้มาตรฐานชั้นแนวหน้าอันดับต้นๆของประเทศไทย ฉลองครบรอบ สาม ปีก้าวเข้าสู่พันล้าน กับงาน Blue Power Day สองพันยี่สิบเอ็ด ณ หอ อี เอส ซี Park Hotel โดยภายในงานท่านประธานดรรัชนีมหานิยม ประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท พร้อมด้วยประธานกิจมหานิยม รองประธานกรรมการบริหารบริษัท พี เอ็น เค Global เป็นประธานในการจัดงาน พร้อมทั้งยังได้รับเกียรติจากท่านประธานรัฐวิทย์ สิริอมรสิทธิ์ ประธานบริษัท ซี เอ็ม เอส เชียงใหม่โฮลดิ้งจำกัดเข้าร่วมสนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ โดยมีผู้บริหารสมาชิกพร้อมด้วยผู้สนใจธุรกิจและสนใจสินค้าของบริษัท พี เอ็น เค Global เข้าร่วมสนุกในกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เรื่องสินค้าและธุรกิจ การแชร์ประสบการณ์ของผู้ได้ใช้สินค้า การแชร์ประสบการณ์ของผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณมรกต หทัยวศรีวงศ์หรือยายไหม จากรายการไดอารี่ช่อง ห้า เข้าร่วมเป็นพิธีกรสัมภาษณ์ผู้ประสบความสำเร็จ รวมถึงแนวทางการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จจากนักธุรกิจชั้นนำของบริษัท พี เอ็น เค Global ทั้งนี้ภายในงานยังมีการประดับเข็มมอบโล่เกียรติยศประจำตำแหน่งทางธุรกิจของสมาชิกที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จตามเงื่อนไขของบริษัท และภายในงานยังมีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตศิลปินคุณภาพชั้นแนวหน้า อาทิเช่น เต๋าภูสินทร์
เจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือฮอดค่อยๆบ่เศร้า
และคอนเสิร์ตเต็มวงกับพลพลพลกองเสง
ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยน
ในช่วงท้ายกิจกรรม Blue Power Day สองพันยี่สิบเอ็ด ได้มีการจับรางวัลมากมายรวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ อาทิเช่น ทองคำกว่า สี่สิบสาม เส้น เครื่องใช้ไฟฟ้ากว่า สิบ รายการ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกว่า สองร้อย รางวัล และรถจักรยานยนต์อีก สอง รางวัล สุดท้ายขอขอบคุณบริษัท พี เอ็น เค โกลบอล ที่จัดกิจกรรมดีๆ มอบสิ่งดีๆให้กับสังคม ธุรกิจไทย ธุรกิจเครือข่ายที่ดี พี เอ็น เค โกลบอล